สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะ Yu-Gi-Oh! Secret Shiny Box นะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องส่งท้ายปีนะครับ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็จะมีเป็นสุ่มนะครับ ออกมาเป็น สาม แบบด้วยกัน ก็เราจะได้สีแบบไหนนั่น เดี๋ยวเราต้องไปแกะดูเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Limited นะ กล่องพิเศษของปีนี้ ก็ทุกปีก็จะมีออกมานะครับ ตัวนี้สำหรับของประเทศไทยเราก็จะเป็นกล่องพิเศษที่จะแถมมากับ ไม่แถมสิ คนที่จะมีสิทธิ์ซื้อก็ต้องซื้อชุด บี โอ ดี อี นะครับ ให้ครบ สองชุดนั่นเอง สองบล็อกก็จะได้สิทธิ์ซื้อตัวนี้หนึ่งกล่องนะครับ โอเค เรามาแกะกันเลย โอ้ ได้เป็นสีทองนะครับ ตัวนี้ก็จะราคา เอ่อ ไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ราคาไม่เท่าไหร่ อืม กล่องเงาวับเลยครับ ก็จะมีสองสีนะ เป็นสีฟ้ากับสีแดงหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะครับ ข้างในก็จะมีซองสุ่มด้วยนะ เดี๋ยวแกะดูสิ แล้วก็จะมีการ์ด secret ให้เรา นี่ เป็นอย่างนี้ เปิดออกมาก็จะเป็นซองสุ่มห้าซองนะครับ แล้วการ์ด secret สองใบ การ์ด secret ที่จะได้ก็คือสองใบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดูกัน แล้วก็เป็นซองสุ่มห้าซองครับ ห้าซอง แล้วก็ข้างในกล่องก็จะมี อะไรนะ เขาเรียกว่าอะคริลิกนะ อะคริลิก stand มาให้นะครับ แล้วก็ sleeve sleeve ก่อนเลย sleeve ก็มีสุ่มเซตละสองลายนะครับ ทั้งหมดก็จะมีหกลายนะครับ แล้วก็ซองใสเป็นซองไว้คุม sleeve อีกทีนึงนะ อันนี้รู้สึกจะไม่มีลายเลยนะ ไม่มีลายจริงเป็นแบบใสๆเลย แล้วก็ stand อะคริลิกครับ ก็เป็น stand อะคริลิก เดี๋ยวจะลองแกะดูเลยนะ เริ่มที่ stand อะคริลิกก่อนเลยดีกว่า stand อะคริลิกก็มีหกแบบเหมือนกันนะครับ ให้สะสมนะ มีเกล็ดเกล็ดด้วยนะ เกล็ดเกล็ดค่อนข้างหนาครับ ถ้าเทียบกับตัว Black Legion Girl นี่รู้สึกจะอันนี้จะหนากว่านะ ใช้พลาสติกเยอะกว่าครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ เห็นเขาบอกลอกออกได้นะ เมื่อกี้ดูในรูป นี่เขาบอกให้ลอกออกนะครับ แสดงว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่เกล็ดนะครับ มันเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เคลือบกัน หรือเปล่า ขอลองดูก่อนนะครับ อืม นี่ไงลอกออกแล้ว อ๋อ ข้างในมันก็เป็นเกล็ดเหมือนกันเหรอครับ มัน เขาปิด กันรอยขีดข่วนมาให้ อืม ก็พอลอกออกก็จะยังมีเกล็ดอยู่นะครับ Shining จริง อันนี้ก็น่าจะต้องลอกเหมือนกันนะ อืม ใช่ ต้องลอกเหมือนกันนะครับ เพื่อความสวยงามเราต้องลอกกันไว้นะครับ ก็ปักลงไปเลย ปักผิดแล้วเนี่ย ปักผิดปักถูกไม่แน่ใจ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆควรแถมเป็นสแตนการ์ดมากกว่านะ แถมอาทิตย์นี่คือแบบ อะไรวะ เฮ้ งั้นเราก็มาแกะอันนี้ก่อนดีกว่านะครับ ปุ๊บ ก็จะเป็นสองใบนะครับ เป็น secret อ๋อ สวยงามครับ โอเค เราก็จะมาเปิดซองสุ่มกันนะครับ ก็ทุกบล็อกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อยู่ที่ว่าที่คุณได้ธีมอะไรนะครับ ก็จะได้บล็อก จะได้การ์ด secret ที่ต่างกันนะ ซองแรกมา โอ้ ผี อืม ใบนี้ถ้าเป็น secret คนที่เปิดได้ เอ่อ น่าจะเป็นกล่องสีแดงหรือเปล่า หรือสีฟ้าวะ ไม่แน่ใจ แพงนะครับ แพงสุดละ อืม ใบนี้ secret โอเค เอาไปเลย แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะเปิด secret พวกนี้ได้จากซองพวกนี้เหมือนกันนะ คือถ้าใครได้ เอ่อ ที่ไม่ชอบนะครับ ก็ มาสุ่มซองต่อก็จะได้ตัวที่อยากได้นะครับ อือหือ นี่เราเกิดหรือเปล่า เลยไม่ได้หาข้อมูลบล็อกนี้เลยนะ บอกเลยครับ secret ทุกซองนะครับ ไม่ต้องห่วง บล็อกนี้ตอนเปิด pre ก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าพันต้นๆนะครับ ตอนนี้ก็ขายกัน สองสามพันแล้วนะ ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ใครที่เก็บก็รีบเก็บนะครับ ก่อนที่มันจะไปไกลกว่านี้ แต่บล็อก เทพของปีที่แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไปสูงนะครับ ก็อยู่ประมาณ สามพัน ราคาจะนิ่งแล้วนะครับ ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง ลุ้นอย่าให้ได้ secret ซ้ำก็พอนะครับท่านี้ โอ้ไม่ซ้ำนะครับ secret ไม่ซ้ำสักใบ ถือว่าสอบผ่านนะครับ โอ้โห นี่มันแจก secret จริงๆ สุดๆ โอเค ทางบล็อกก็ประมาณนี้นะ แต่เสียดายที่ <sighs> stand เนี่ย จริงๆส่วนตัว ไม่เคยได้เก็บนะครับ อย่างแบ็กเมดเนี่ยก็ซื้อมา stand มาตัวเดียวเองนะ ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าโคนามิคิดอะไรอยู่ อยากจะให้แบบการ์ดออกมาตั้งอย่างนี้เหรอ สาย เก็บการ์ดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะชอบนะครับ มันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ที่ไม่ชอบเท่าไหร่ ขนาดเก็บ figure ยังไม่ยังไม่ชอบ stand อะคริลิกเลย โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ลาไปก่อนนะครับ ไป คลิปหน้ามีอะไรมาแกะให้ดูอีกนะครับ บ๊ายบายครับ